ข่าวดีครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาอาชีพเสริมกำลังมองหารายได้เสริมนะครับหรือใครที่กำลังว่างงานอยู่นะครับนักเรียนนักศึกษาคนว่างงานคนที่อยู่ในต่างประเทศนะครับที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกครับผมเปิดรับตัวแทนจำหน่ายรุ่นแรกนะครับของประเทศไทยกับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่นะครับเป็นการกระตุ้นการทำงานด้วยวิธีธรรมชาตินะครับโดยที่ไม่ต้องนำเอาสารอาหารจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายครับวันนี้นะครับผมเปิดนะครับรับตัวแทนจำหน่ายนะครับรุ่นแรกนะครับในประเทศไทยรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับรุ่นที่นะครับจะทำการตลาดโดยไร้คู่แข่งครับใครที่สนใจนะครับสามารถนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับรายละเอียดแต่นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะที่นี่นะครับผมจัดเต็มครับการตลาดทุกช่องทางครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับเรามีระบบการสอนนะครับเป็นขั้นเป็นตอนจับมือทำนะครับตั้งแต่0ถึง100ครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีความรู้แต่สิ่งที่คุณจะต้องมาพร้อมกับความนะครับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเพราะว่าเราทุ่มเทและเราเสียสละเวลาที่จะสอนคุณให้ประสบความสำเร็จให้มีรายได้ครับเพราะฉะนั้นขอคนที่นะครับตั้งใจลุยจริงครับนะฮะไม่เป็นไม่เก่งไม่เป็นไรขอแค่มีใจนะครับและพร้อมนะครับพร้อมอะไรครับหนึ่งก็คือพร้อมที่จะลงทุนครับเพราะว่าเราทำธุรกิจนะฮะการลงทุนนี้เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะครับและพร้อมที่จะทุ่มเทครับเพราะอะไรครับเราใช้เวลานะครับเวลาคือสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิตครับคุณต้องให้เวลาในการเรียนการสอนครับและพร้อมที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จครับคุณต้องมีเป้าหมายมีความอยากได้มีความอยากมากพอถึงนะครับจะเดินไปสู่เป้าหมายไปสู่ความสำเร็จได้ครับเพราะฉะนั้นนะผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมนะฮะจะทำการสอบถามก่อนนะครับโทรคุยก่อนนะครับเพราะว่าเราจะทำธุรกิจร่วมกัน เราจะขยายธุรกิจร่วมกันนะครับเราจะต้องมีการสอบถามกันก่อนว่าคุณมีความพร้อมแค่ไหนนะครับคุณเชื่อมั่นแค่ไหนคุณมั่นใจแค่ไหนที่คุณนะครับจะมาลุยธุรกิจนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับ inbox มานะครับหรือทักเข้ามาสอบถามเดี๋ยวเรานัดเวลาคุยกันครับสวัสดีครับ